เดือดจัดๆเลย
จัด
ลุกเป็นไฟ
เดมอนน่าจะเลิกหลอนแล้วใน EP นี้
บิวกันมายับยับเหมือนกันนะ มาทั้งกองทัพมาทั้งกองเพลิง Reaction Trailer House of the Dragon Season 2 Final EP เป็นยังไงไปดูกันครับ
สุดท้ายแล้ว
สักที
The dragons dance, and men are like dust under their feet.
เทสเรียน
We march now toward our annihilation.
คาแล็กซิตได้บินแล้ว
I have entrusted you with a power only few have known.
เอาวะ
We must strike while we have the advantage.
The Prince Regent is angry. There's no telling what he will do.
You wish to rule the Seven Kingdoms, but you reign ruin and death.
While you have mustered an army, Rhaenyra has faltered.
Pretenders raise new riders against us. I need you to fly with Dreamfyre to battle. We will answer outrage with outrage.
โอ้โห ลุกเป็นไฟ
Every one of us who falls, 100
เดมอนกลับบ้านนะ
There will be no mercy!
ว้าวคุณลุก
เดือดจัดจัดๆเลย
เดือดจัดจริง เพราะว่า EP สุดท้ายแล้ว
แต่มังกรออกเยอะจริง
สั้นๆเลย ลุกเป็นไฟ
เป็นเพลิงเลยแหละ
Fire and Blood ของจริงแล้วก็มังกรของแดรอนที่พูดกันมาสัก
นี่
2 EP แล้วเนาะ
เฮสซาริออน
ออกมาแล้วเป็นราชินีสีน้ำเงิน แต่เหมือนว่าน่าจะได้เห็นแค่มังกร เพราะว่าตัว
เจ้าชาย
ตัวแดรอนอ่ะเออน่าจะมาโผล่ซีซั่นหน้า
รู้สึกว่าเรายังไม่เห็น cast ของเขาด้วยนะว่าจะประกาศตอนไหนด้วยยังไม่มีการประกาศนะครับ
เดี๋ยวรอดูระหว่างนี้เลย แล้วก็เมื่อกี้มีบ้านสตาร์กมาแล้วด้วย
โอ้โหที่เรารอมานานจากที่เราเคยเห็นมาแล้วเนาะแล้วเขาก็หายไปเลย
ใช่แล้วเขาหายไปเลยมาตอนต้นแล้วมาโผล่อีตอนท้าย
เราได้เห็น Dreamfyre ไหม
โอ้อันเนี้ยงงมากแบบอยู่ดีๆมึงจะเอาน้องเฮเลนามาขี่
อยากเห็น
Dreamfyre เฉย
ใช่อยู่ดีโดนพาเข้าร่วมสงครามเฉยเลย
มันจะหักมุมมากเลยนะ ถ้าเฮเลนาบอกไม่อะ กูไม่เอา คือแบบโดยส่วนตัวน้องเป็นคนแบบว่าค่อนข้าง introvert ไม่ค่อยอยากจะแบบยุ่งอะไรกับใคร แต่ก็ไม่รู้อันนี้แบบว่าจะออกมาแบบเพื่อช่วยครอบครัวหรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจน่า
ทำเพื่อบ้าน
เดมอนน่าจะเลิกหลอนแล้วใน EP นี้แบบของจริง
โอ้ มาเถอะ
จบแล้วเนี่ย
เออเพราะว่าเมื่อกี้เห็นเออเหมือนเดินออกไปนำทัพอะไรอย่างงี้แล้วเนาะเออแล้วก็ไหนจะฉากที่มีคาเล็กซิต
คาเล็กซิตมาแล้ว
คิดว่า
น้องเมื่อไหร่กูจะได้บินอยู่พูดอย่างนี้
แบบกลับบ้านเถอะเดมอน
คือจะบินจะบินหลายทีนะ โอ้ไม่ได้บินอีกแล้ว
งงมาก
ตอนท้ายนี้น่าจะแบบออกกันฉ่ำเลยนะมังกร
จริง
โอ้โห
เมื่อกี้เห็นกันฉ่
สะใจ
ใช่ก็ถือว่า EP เนี้ยจาก trailer มาบิ้วกันมายับยับเหมือนกันนะ มาทั้งกองทัพมาทั้งกองเพลิง แล้วเดี๋ยวรอดูนะครับว่าตอน EP 8 ฉายจริงเนี่ยมันจะเป็นกองไฟอย่างที่เห็นนะหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปรอดูกันนะจ๊ะ
รอดูเลยวันจันทร์
ไปจ้า
ตาคาลี
แต่คาเลส
ลาโลภดูทุกเรื่อง